เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ผมนายภูรินทร์สอนพูด ผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยทับทันวิทยาคม และทีมบริหาร วันนี้จะมานำเสนอข้อมูลดีเด่น รายการสถานศึกษายอดเยี่ยม ขนาดโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง ด้านวิชาการ ขอนำเสนอผลงานตามลำดับดังนี้ครับ
โรงเรียนห้วยทับทันวิทยาคม เป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลห้วยทับทัน อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษ ยโสธร การบริหารงาน วิสัยทัศน์ โรงเรียนห้วยทับทันวิทยาคม สร้างบุคคลให้มีคุณธรรม นำสู่มาตรฐานสากล ดำรงตนตามศาสตร์พระราชา ภายใต้การบริหารงานโดยใช้ ทีม HWK Model ซึ่งมี T Teamwork การทำงานเป็นทีม E Eager to learn ความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ A Accountability ความรับผิดชอบ M Management ระบบของการบริหารจัดการในการดำเนินการที่ใช้วงจรการบริหารงานคุณภาพ PDCA ส่วน HWK ซึ่งเป็นชื่อโรงเรียนมาจากคำว่า H Honor มีเกียรติในหน้าที่ W World Citizen การเป็นพลโลก K Knowledge with Moral ความรู้คู่คุณธรรม ภายใต้การบริหารงานที่ใช้โรงเรียนเป็นฐาน SBM มีระบบการบริหารแบบมีส่วนร่วม แบ่งสายงานเป็น 5 กลุ่มบริหารงาน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ การบริหารเป็นสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โดยการกำกับจากหัวหน้าระดับ มีการกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่จากหัวหน้าเวร และมีแผนผังการกำหนดขั้นตอนการให้บริการของกลุ่มงานต่างๆ กิจกรรมเพื่อพัฒนานักเรียน กิจกรรมเด่นของโรงเรียน ได้แก่ กิจกรรมธนาคารความดี กิจกรรมทำบุญตักบาตรวันศุกร์ กิจกรรมตอบปัญหาธรรมะ ส่งเสริมนักเรียนด้านกีฬายูโด ยูยิตสู นักเรียนเข้าแข่งขันระดับประเทศ และการพัฒนาวินัยนักเรียนด้านอื่นๆ นักเรียนฝึกทักษะในการทำงานและสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ กิจกรรมเพื่อส่งเสริมและพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนห้วยทับทันวิทยาคม ลงชื่อเข้าปฏิบัติหน้าที่ก่อนเวลา 7:50 น.ของทุกวัน ร่วมทำกิจกรรมทำความสะอาดพื้นที่และโฮมรูมนักเรียนก่อนทำกิจกรรมหน้าเสาธง และเข้าแถวทำกิจกรรมหน้าเสาธงอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย และเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติงาน ผู้บริหารและฝ่ายบริหารจะประชุมทุกเช้าวันจันทร์เพื่อนิเทศติดตาม ประเมินและพัฒนางานอย่างสม่ำเสมอ การพัฒนาสถานศึกษา โดยชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาด้านต่างๆ มีการจัดประชุมผู้ปกครองภาคเรียนละ1ครั้ง มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมภาคี4ฝ่าย ผู้บริหารและศึกษานิเทศ นิเทศการจัดการศึกษา และเสนอแนะการสอนของครูผู้สอน ส่งเสริมให้มีการประกวดนวัตกรรมภายในโรงเรียน และส่งเสริมให้ครูส่งผลงานทรงคุณค่าสพฐ OBEC AWARDS จากผลการดำเนินงานตามโมเดลการบริหารงาน ทีม HWK Model ทำให้ผลการทดสอบระดับชาติ ONET ของนักเรียนสูงขึ้น ดังนี้ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2562 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2562 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ครูได้รับรางวัลดีเด่นด้านต่างๆ เช่น รางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC AWARDS รางวัลเพชรสพม 28 รางวัลยอดครูผู้มีอุดมการณ์ โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดนวัตกรรมด้านการบริหารจัดการภายใต้สถานการณ์โควิด-19 ประจำปีการศึกษา 2563 ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม รางวัลระดับชาติ กีฬายูโด ยูยิตสู และกีฬามวยสากล ดังนี้ เหรียญทองแดงการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ น่านเกม ประเภทกีฬายูโด จากการกีฬาแห่งประเทศไทย เหรียญทองแดงการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ น่านเกม ประเภทกีฬายูยิตสู จากการกีฬาแห่งประเทศไทย ชนะเลิศการแข่งขันกีฬายูโดยุวชนเยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ 3 จากสมาคมยูโดแห่งประเทศไทย นอกจากนี้ยังได้รับกิตติบัตรโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และเกียรติบัตรองค์กรคุณธรรม จากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการนำเสนอรูปแบบการบริหารงานด้านวิชาการของโรงเรียนห้วยทับทันวิทยาคมในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อวงวิชาการและสามารถนำรูปแบบไปปรับใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาต่อไปทีมงานบริหารโรงเรียนห้วยทับทันวิทยาคมขอขอบพระคุณท่านกรรมการทุกท่านครับ